สวัสดีจ้า ชาว FC วันนี้ก็ตั้งร้านเนาะ โอ้ย วันนี้มาทำอันนี้ด้วยจ้ะ เจียวมันหมู เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็จะเป็นกากหมูอะ ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แหม บอกแกเอ้ย ฉันก็กลัวมันกระเด็นใส่เนาะ ว้าย นี่จ้า ทำให้มันเหลืองๆ เนาะ กรอบๆ ใส่ก๋วยเตี๋ยวแกเอ้ย ช่วงนี้ยังไม่มีลูกค้า เราก็เตรียมของไว้ก่อน เนี่ยจ้ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องลำใยบ้านนาเด้อ ฉันก็กลัวกระเด็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ ทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ